กรี๊ดแบมแบม GOT7 โผล่ง้อพีพีถึงที่หลังเรียกชื่อผิดเป็นบิวกิ้น ต้องบอกเลยว่าจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคอนเสิร์ต World Tour เดี่ยวครั้งแรกในเมืองไทยของแบมแบมกันพิมุกภูวกุล หรือแบมแบม GOT7 โดยคอนเสิร์ตนี้แบมแบมก็จัดเต็ม ทั้งโชว์และโปรดักชั่น มีทั้งไฟ ทั้งพลุ แสง สี เสียง สุดอลังการ แถมยังได้เอาเพลงไทย2เพลงมาโชว์ด้วย ทั้งเพลง Fireboy ของพีพีกฤษฏ์แต่แบมแบมกลับพูดขอบคุณบิวกิ้น ซึ่งเป็นคู่จิ้นของพีพีจนอากาเซ่ต้องรีบบอกว่าเพลงนี้เป็นของพีพีทำเอาแบมแบมเขินหนัก จนถึงขั้นทรุดก้มลงขอโทษกลางเวที ต่อมาเมื่อพีพีกฤษฏ์อำนวยเดชกร ได้ออกมาอีเวนต์และเผยถึงความรู้สึกในฐานะเจ้าของเพลง เจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดใจว่า รู้สึกดีใจที่แบมแบมหยิบเพลง Fireboy ไปร้องกลางเวทีคอนเสิร์ตที่ผ่านมา และชมอีกฝ่ายทำออกมาได้ดีมาก ขำๆ อีกฝ่ายเรียกชื่อผิดเป็นบิวกิ้น จนแฟนคลับต้องมาแก้ให้ แต่พีพีก็ได้เผยติดตลกว่า ไม่ให้อภัยละ มากด love ให้ก่อนถึงจะยอมให้อภัย ล่าสุดหลังจากที่พีพีให้สัมภาษณ์ไปไม่นาน แบมแบมก็เข้ามาคอมเมนต์อีกฝ่ายว่า ง้อแล้วนะครับ พร้อมอีโมจิหัวใจสีแดง ทำเอาบรรดาแฟนคลับเข้ามากดไลค์คอมเมนต์สนั่นไอจี